ใครที่กำลังน้อยใจเรื่องกรรมพันธุ์ของตัวเองอยู่ ว่าเป็นคนเผาผลาญช้าเหลือเกิน ดูคลิปนี้ให้ดีครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมกรรมพันธุ์ถึงไม่ได้มีผลในเรื่องของการเผาผลาญได้ดีเท่ากับนิสัยของเรานั่นเองครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at dip six pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาให้กำลังใจไม่เชิงให้กำลังใจ แต่ว่ามาบอกความเป็นจริงต่างหากว่าจริง ๆ แล้วครับผมนะครับกรรมพันธุ์ของคนเรานั้นครับผมนะครับไม่ได้เป็นตัวกำหนดในเรื่องของการเผาผลาญของเรามากขนาดนั้นครับแท้จริงแล้วนะครับผมการเผาผลาญที่เร็วหรือช้ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำและนิสัยที่คุณเป็นนั่นเองครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังเลยว่านิสัยของเราครับผมนะจะส่งผลทำให้ร่างกายของเรามีการเผาผลาญที่สูงขึ้นได้อย่างไรในระดับเซลล์เลยทีเดียวครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนครับกำลังน้อยใจกับชีวิตของตัวเองอยู่ครับว่าทำไมถึงเป็นคนที่เผาผลาญช้าเหลือเกินกินอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยก็อ้วนได้ง่ายแล้วนะครับแล้วก็ยอมรับชะตากรรมว่าเออฉันคงเป็นคนที่เผาผลาญช้าอยู่นี้แหละนะครับคงต้องอยู่ในร่างอ้วนๆแบบนี้ไปตลอดชีวิตครับผมจะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วครับผมกรรมพันธุ์ของเราครับไม่ได้มีผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการเผาผลาญของเราแต่มันกลับเป็นเรื่องของนิสัยและก็พฤติกรรมของเรามากกว่าที่จะส่งผลต่อระบบเผาผลาญของร่างกายของเราโดยตรงนั่นเองครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับคำคำนี้ครับผมครับสิ่งนั้นคือสิ่งที่เรียกว่า epigenetic ครับซึ่งเป็นศาสตร์เกี่ยวเรื่องของพฤติกรรมและก็นิสัยของมนุษย์นั่นเองครับผมโดยที่ในศาสตร์นี้ครับเชื่อว่าการที่เรามีนิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่างครับจะทำให้เราสามารถเปิดและปิดการทำงานของยีนบางตัวในร่างกายของเราได้นะครับยกตัวอย่างเช่นตัวของอินซูลินครับเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะให้ร่างกายของเรามีความไวต่ออินซูลินหรือว่ามีความดื้อต่ออินซูลินผ่านนิสัยแล้วก็การกระทำของเราในทุกๆวันครับหรือถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของความเร็วในการเผาผลาญครับเราจะรู้อยู่แล้วว่าตัวของไมโตคอนเดรียก็คือตัวของเตาเผาพลังงานที่อยู่ในกล้ามเนื้อของเราครับจะเป็นตัวกำหนดความเร็วในการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเราครับซึ่งข่าวดีคือเราสามารถที่จะเพิ่มปริมาณของไมโตคอนเดรียและสามารถทำให้ตัวของไมโตคอนเดรียแต่ละตัวที่อยู่ในกล้ามเนื้อของเรามันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับดังนั้นคำว่ากรรมพันธุ์ส่งผลทำให้เราอ้วนหรือผอมได้เร็วนั้นบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันได้นะครับ โดยในเรื่องนี้ครับมีงานวิจัยที่ชี้ชัดไว้อย่างชัดเจนครับ ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Cell Metabolism จัดทำโดยดรแบร์สแล้วก็คณะของเขาครับ งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างใหม่นะครับ ถูกตีพิมพ์ในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาครับ โดยในงานวิจัยครับผมพบว่าการออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง ส่งผลทำให้เกิด epigenetic modification ก็คือทำให้ร่างกายและก็ตัวของยีนของเราครับผมนะครับ มีการปรับการเผาผลาญกลูโคสได้อย่างชัดเจนและมีนัยยะสำคัญครับ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าดูตัวของงานวิจัยนี้แล้วครับผม เราจะรู้เลยว่าเรานี่แหละเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของการเผาผลาญของร่างกายของเรานั่นเอง
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนน่าจะเดาออกนะครับว่าเราต้องทำอย่างไรให้ร่างกายของเราสามารถที่จะมีระบบเผาผลาญที่เร็วขึ้นได้ในระดับยีนของร่างกายของเราครับต้องบอกงี้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่การออกกำลังกายการฝึก weight training หรือว่าการ cardio เพียงเดียวนะครับแต่ว่ามันสื่อถึงตัวของชีวิตประจำวันของคุณด้วย ว่าคุณเป็นคนที่ขยับตัวมากน้อยแค่ไหน คุณเป็นคนที่ active มากน้อยแค่ไหนแต่ยังไงก็ตามครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ดูเลยว่าทำอย่างไรเราถึงจะสามารถทำให้กรรมพันธุ์ของเราที่เป็นคนเผาผลาญช้าอยู่แล้วนะครับผมให้เป็นคนที่มีระบบเผาผลาญที่เร็วขึ้นได้ แบบที่เรียกว่าติด speed ติดเทอร์โบเลยทีเดียวครับอย่างแรกครับคือการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาครับการที่เราเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาครับจะทำให้ร่างกายของเรามีการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้น ผ่านตัวของเนื้อเยื่อในรูปของกล้ามเนื้อนั่นเองครับผมหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวของกล้ามเนื้อครับจะเป็นเนื้อเยื่อที่ใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองไม่ว่าเป็นตัวของกลูโคสไขมันหรือว่าตัวของไกลโคเจนครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณยิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะนะครับก็ยิ่งส่งผลดีต่อระบบเผาผลาญของคุณครับอย่างที่สองครับผมก็คือการฝึก cardio นะครับผมเป็นประจำครับในที่นี้คือการฝึก cardio โซนสองและโซนสามครับจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถเพิ่มปริมาณของไมโตคอนเดรียก็คือตัวเผาพลังงานที่อยู่ในตัวของกล้ามเนื้อของเรา ให้มีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองครับผมครับดังนั้นถ้าวันนี้นะครับคุณเป็นคนที่เผาผลาญช้า กินอะไรก็อ้วนง่ายครับก็มีแนวโน้มสูงมากที่ร่างกายของคุณครับจะมีปริมาณของไมโตคอนเดรียที่น้อย และประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้ไขมันในร่างกายของคุณเนี่ยนะครับมันด้อยประสิทธิภาพเนื่องจากว่าตัวของไมโตคอนเดรียของคุณมันไม่มีประสิทธิภาพหรือว่ามันทำงานได้ไม่เก่งนั่นเองครับดังนั้นการ cardio จึงเป็นหัวใจสำคัญของการที่ทำให้คุณนะผมสามารถเพิ่มปริมาณของไมโตคอนเดรียได้ และทำให้ตัวของไมโตคอนเดรียของคุณมันทำงานได้เก่งมากๆ ในที่นี้คือสามารถเผาไขมันได้อย่างสุดยอดเลยทีเดียวครับ อย่างที่สามครับผมหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับนั่นคือการที่เรานะครับ stay active นะครับเดินวันละหมื่นเก้านะครับหรือว่าการที่เราเดินขึ้นลงบันได การพาหมาไปเดินเล่น การล้างรถด้วยตัวเองนะครับผมการทำงานบ้านด้วยตัวเองครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับผมการขยับเนื้อขยับตัวตลอดทั้งวันครับก็ส่งผลทำให้ตัวของไมโตคอนเดรียนะผมก็คือตัวของเตาเผาพลังงานของเรานะครับมันยังคง activate แล้วก็มีการ active อยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนึกง่ายๆครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรากำลังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมครับเราจะเป็นคนที่เขียนหนังสือได้เร็วมากนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดนะครับผมหรือว่ามีการปิดเทอมนะครับเราเขียนหนังสือน้อยลงหรือว่าบางคนไม่เขียนหนังสือเลยครับพอเปิดเทอมกลับมาใหม่ เรากลับมาเขียนหนังสือใหม่ เราจะเจอว่าเราเขียนหนังสือได้ไม่คล่องนะครับเหมือนกันครับผมตัวของไมโตคอนเดรียนะครับต้องอาศัยความสม่ำเสมอในการกระตุ้นมันเพื่อให้มันสามารถเผาไขมันได้เก่งครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เป็น sedentary อยู่นิ่งๆ เฉยๆ ไม่ค่อยขยับเนื้อขยับตัวนะครับนั่งหรือนอนเป็นประจำครับผมโดยที่คุณนะครับไม่มีอาการ active เลยครับตัวของไมโตคอนเดรียของคุณนะครับมันก็เผาไขมันได้ไม่เก่งครับผมดังนั้นนะครับคนที่กำหนดว่าระบบเผาผลาญในร่างกายคุณจะเร็ว หรือจะช้ามันก็คือตัวของคุณเองครับผมโดยที่ผมจะพูดให้ทุกคนมีกำลังใจตรงนี้นะครับการที่เรานะครับผมเป็นคนที่ active ตลอดทั้งวันครับเดินวันละหมื่นเก้านะครับหรือว่ามีการขยับเนื้อขยับตัวตลอดทั้งวันครับเราสามารถเผาผลาญพลังงานได้สูงกว่าคนที่เป็น sedentary หรือว่าคนที่แบบเป็นฤาษีอยู่กับบ้านคือแบบไม่ขยับเนื้อขยับตัวเนี่ยครับมากกว่าถึง สามร้อยไปจนกระทั่งถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียวครับซึ่งนั่นคือถือว่าเยอะมากๆครับถ้าเกิดว่าเรามอง time frame แบบ สาม เดือน หก เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีครับผมการเผาผลาญของเรามันจะแตกต่างจากคนที่อยู่เฉยๆนั่นเองครับดังนั้นครับไม่ใช่เพียงแค่การที่เราขยับตัวแล้วจะทำให้ร่างกายมีการใช้ไขมันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่มันทำให้ร่างกายของเรามีการเผาผลาญที่เก่งมากขึ้น และก็ดีมากขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนั่นเอง แล้วอะไรบ้างนะครับที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีระบบเผาผลาญที่ช้าลงนะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันจะมีอยู่ ห้า อย่างหลักๆครับหนึ่งเลยคือคุณเป็นคนที่นอนน้อยครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนอนน้อยครับร่างกายจะมีการหลั่งของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่สูงมากขึ้นครับส่งผลทำให้ระบบเผาผลาญของคุณมันช้าลงนะครับผมอันนี้คือเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าสายเทรนเนอร์ทุกคนครับผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่านักเรียนของเขาไม่สามารถลดไขมันได้นะครับสิ่งแรกที่เราจะสังเกตเลยคือคุณนอนน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับมันเลยทำให้ระบบเผาผลาญของเรามันช้าลงนะครับอย่างที่สองครับผมคือดื่มน้ำน้อยครับการดื่มน้ำน้อยครับจะส่งผลในเรื่องของการสร้าง เอ ที พี ก็คือตัวของการสร้างพลังงานในตัวของเซลล์ของร่างกายของเราครับถ้าเกิดว่าคุณดื่มน้ำน้อยครับอัตราของการเผาผลาญของเรามันจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวครับอย่างที่สามครับผมคือการที่เราไม่ฝึก weight training ครับพอเราไม่ฝึก weight training ครับผมพอเวลาผ่านพ้นไปครับร่างกายของเราก็จะมีปริมาณของกล้ามเนื้อที่น้อยลงเรื่อยๆครับยิ่งถ้าเกิดว่าคุณกินพลังงานน้อยนะครับผมหรือว่ากินพลังงานในค่าลบครับคุณยิ่งมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่องในทุกๆ ปีนั่นเองครับต่อมาคือการที่เราไม่ทานโปรตีนหรือว่าทานโปรตีนไม่ถึงครับซึ่งโปรตีนจะเป็นตัวหลักที่ทำให้ร่างกายของเรามีการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณกินโปรตีนน้อยครับอัตราของการเผาผลาญในระบบของการย่อยอาหารของคุณ มันก็จะช้าลงมันก็จะน้อยลง ส่งผลทำให้ตัวของระบบเผาผลาญของคุณครับมันช้าลงตามไปด้วยนั่นเองครับต่อมาครับผมครับอย่างสุดท้ายคือการที่คุณไม่ขยับตัวนั่นเองครับการที่คุณไม่ขยับตัวหรือว่าการที่คุณไม่ active ครับผมจะส่งผลทำให้ตัวของไมโตคอนเดรียก็คือตัวเผาพลังงานในกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับมัน drop ประสิทธิภาพลงนะครับมันถูกกดการทำงานลงทำให้การเผาผลาญไขมันในร่างกายของคุณ มันแย่ลงนั่นเองครับ แต่มาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกเคลือบแคลงสงสัยอยู่นะครับ ผมมีอีกงานวิจัยหนึ่งมานำเสนอครับ เป็นวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Biological Chemistry ครับ จัดทำโดยดรฮอลลซี่แล้วก็คณะของเขาครับ งานวิจัยนี้นะครับผมถูกตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วนะครับ คือเก่ามากๆครับ โดยในงานวิจัยครับผมพบว่า ความถี่ในการที่เราใช้กล้ามเนื้อครับจะส่งผลต่อปริมาณของการสร้างไมโตคอนเดรียในร่างกายของเราโดยตรงเลยนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับในบทสรุปของงานวิจัยก็เลยค้นพบว่ายิ่งถ้าเกิดว่าเราขยับเนื้อขยับตัวยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้กล้ามเนื้อยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีความ active มากเท่าไหร่ครับผมตัวของไมโตคอนเดรียก็คือตัวเตาเผาพลังงานในร่างกายของเรา มันจะยิ่งมีประสิทธิภาพแล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเท่านั้น นี่คือเป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถเอาชนะกรรมพันธุ์ของเราได้โดยตรงผ่านการเคลื่อนไหวแล้วก็นิสัยของการใช้ชีวิตของเรานั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ดังนั้นครับระบบ metabolism หรือว่าระบบของการเผาผลาญในร่างกายของเราครับมันไม่ใช่กรรมพันธุ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมชั่วที่คุณทำนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีระบบเผาผลาญที่เร็วนะครับผมเพียงแค่คุณขยับตัวเพียงแค่คุณออกกำลังกายเพียงแค่คุณ cardio คุณกินโปรตีนให้ถึงนะครับผมคุณนอนให้เพียงพอครับคุณก็กลายเป็นคนที่มีระบบเผาผลาญที่เร็วได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำทุกอย่างที่เป็นสิ่งตรงกันข้ามนะครับผมคือคุณไม่นอนนะครับคุณไม่ขยับเนื้อขยับตัวคุณไม่ออกกำลังกายคุณไม่ cardio นะครับแล้วคุณกินอะไรก็อ้วนง่ายครับคุณไม่ต้องไปตกใจนะครับผมว่าทำไมคุณถึงอ้วนง่ายครับเพราะว่าร่างกายของคุณมันขาดประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้พลังงานมันก็แค่นั้นเองครับผมดังนั้นฝากไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดคุณอยากมีระบบเผาผลาญเร็วก็แค่ active ขึ้นมาก็แค่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมนะครับให้อยู่ไม่สุขเข้าไว้นะครับแล้วคุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการนั่นคือระบบเผาผลาญของร่างกายที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับผมอันนี้ก็จะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ